ตัดยังอันนี้ยังไม่ตัดเนาะ
ได้มีตั้งแต่เกิด
ตัดแล้วขอเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกด้วย
ดูจูหน่อย เออเร็วดูจูหน่อย
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
บ๊ายบายค่ะ
นางสาวอะไรนะ
นวลินทร์สุดสวย
สู้ๆนะบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องพักฟื้นของจีโน่แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ราชยาคลินิกนะครับ มีห้องพักรับรอง ผู้ที่เข้ามาทำศัลยกรรมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในห้องกันด้วยเลยนะครับ นี่นะเราก็เจอจีโน่แล้ว ตอนนี้เมายาคุมอยู่หรือเปล่าครับ
วางยาสลบค่ะ
เมายาสลบอยู่นะ คุยกับใคร
คุยกับแฟนค่ะ
ไหนโชว์ดิ คนไหนก่อน โอเค
<laughs> เจ็บ
อันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
มันปวดปวดด้านบน เพราะว่าเขาบอกเขา
ด้านบน
เรียกอะไรเซาะเนื้อเพื่อจะใส่ซิลิโคน
ตอน
แต่ว่าที่แผลไม่เจ็บเลย
ที่แผลไม่เจ็บเลยตอนนี้ยังปวดอยู่ใช่ไหมครับ
ยังปวดอยู่
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับแม่จีโน่ละต้องสัมภาษณ์แม่จีโน่ก่อน ตกใจไหมลูกสาวทำนม
ก็ตกใจนิดหน่อยแต่ก็เป็นความฝันของเขา
เป็นความฝันของน้องเนาะ แม่รู้ว่าจีโน่เป็นตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้ารู้ว่าเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าเขาชอบแอบไปอยู่ในห้องน้ำเด็ก็ๆที่ว่า
ตั้งแต่เด กๆเด็กๆก็เดินใส่รองเท้าส้นสูง
แอบอยู่
แสดงว่าที่ดังแรกๆก็คือแอปแมนเนาะ
ไม่ได้แอบแมน เราเป็น สิ่งที่ดีที่สุดในเพศของเรา
เออ
เราเป็นเพศชายเราก็ต้องหล่อถูกปะล่ะ
เออจริง
เออถ้าเพศชายมาสาวก็ผู้ชาย
ตอนนี้จะสวยให้สุดเลยใช่ไหม
อืม
มีโปรเจกต์ไหมว่าหลังจากทำนมจะทำอะไรอีก
อยากทำตา ให้หวาน
ทำทุกอย่างแหละดูทรงละอันนี้ขอถามแม่ก่อนว่ารู้สึกยังไงที่มีลูกเป็นเพศที่สาม
เป็นเรื่องปกติธรรมดา
ปกติ <laughs> ปกติธรรมดาแล้วนะตอนนี้
ใช่ใช่เพราะตอนแรกอาจจะตกใจนิดหน่อยเนาะแต่ว่าตอนหลังนี่ก็จีโน่เขาเป็นคนดีเขามีความคิด
อืม
คนดีใช่ไหมแม่ ให้หนูเล่าปะ
ใช่เป็นคน <laughs> เขาน่ารักก็เลยแบบ
เขาพูดน่ารัก
ใช่มันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะเป็นหญิงหรือเป็นชายแต่เขาเป็นคนดีก็พอแล้ว
แล้วบางครอบครัวเนี่ยเขายังรับไม่ได้เลยว่าที่ลูกเขาเป็นเนี่ยเราอยากบอกพ่อแม่เขาว่ายังไงดี
ความสุขของลูก ถ้าลูกเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงอ่ะเขามีความทุกข์แล้วเราจะมีความสุขไปทำไม
จริงแม่
มันก็ไม่ได้ถ้าลูกมีความสุขอ่ะ เหมือนกับว่าสิ่งนั้นพ่อแม่ก็ต้องมีความสุขด้วย มันต่างกันนะว่าพ่อแม่มีความสุขแต่ลูกมีความทุกข์ มันไม่ใช่สิ่งที่ใช่ใช่
บังคับที่เขาบังคับในสิ่งที่เขาไม่อยากเป็น
ใช่ แต่ถ้าเขาเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาเก่งเขามีความสามารถเขาดูแลตัวเองได้เขาเป็นเด็กดีอย่างเงี้ยเราน่าภูมิใจมากกว่า
จีโน่เก่งจริงแม่ ไปร้านเหล้าคุณรู้จักทุกโต๊ะเลย ความซึ้งหาย
ไม่ไปแล้ว
ความซึ้งหายหมดเลยไหม
ไม่ไปแล้ว
นมจีโน่ไม่ได้เห็นนมจีโน่อย่างเดียวเขาพันผ้ามาแต่แรกวันไหนจะ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
แกะเรามาแอบดู
<laughs>
โอ้ยแกะทุกวัน
เขาต้องแกะทุกวันใช่ไหมแกะยังจะแกะไหมวันนี้
วันนี้ไม่แกะพรุ่งเขาบอก
อันนี้ยังก่อนเนาะ โอเค ก็อย่างที่แม่บอกนั่นแหละว่าความสุขของลูกก็คือความสุขของเราแล้วเราอยากให้ครอบครัวที่แบบว่ามีลูกเป็นเพศที่สามไม่เข้าใจลูกอย่าไปแบบว่าทำลายเขาทางอ้อมถ้าเรารักเขาจริงๆก็ให้เขาเป็นสิ่งที่เขาต้องการดีกว่าแล้วก็สนับสนุนเขา
เนาะ
อืม
เขาอาจจะพัฒนาตัวเองได้ดีมากกว่าการที่บังคับอะ
ถ้าทอมมีลูกเขาอยากให้ลูกเป็นนะ งั้น
จริงเหรอ
จริงๆไม่ใช่แบบ
สนุกเนาะ
feel แบบถ้ามันไม่มีผัวก็อยู่กับกูตลอดชีวิตอะ
เออ
อยู่กับท็อปตลอดชีวิตอย่างเงี้ย
อืม
สมมติวันหนึ่งจีโน่เขาเลิกกับแฟนอย่างเงี้ย เขาก็ไปไหนมาเขาต้องดูแลแม่ตลอดชีวิตนะเห็นไหมแต่ถ้าเป็นผู้ชายมันมีแฟนเมียปุ๊บมันไปกับเมียเลยถูกไหมแม่
อืม อืม
ชอบแบบนี้แหละดีแล้ว
ก็แกงแล้วหนึ่ง
ก็ตอนนี้เราก็ทำนมเสร็จละเดี๋ยวโปรเจกต์หน้าเราทำอย่างอื่นกันต่อ ทำอะไรดีเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่งตอนนี้พักก่อนใช่ไหม
เหนื่อย ตอนนี้เหนื่อยเหนื่อย
พักฟื้นเนาะ
คือระบบเขาบอกว่าปกติจะระบมด้านบนเพราะว่านั่นแหละ
ดีแล้วมีนมละ มีนมแล้วก็ตั้งใจทำงานหาเงินให้พี่นะพี่รอหาเปอร์เซ็นต์อยู่
อืม
<laughs> เลียวสุดแล้วสกัดดีใช่ไหม สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้จีโน่ด้วยก็ถ้าใครอยากดูแบบว่าอัปเดตผลของจีโน่นะครับก็เดี๋ยวไปดูช่อง G Hero Channel
เดี๋ยวจะมีเรื่อยๆมีให้เรื่อยๆใช่
มีให้เรื่อยๆต้องรีวิวตลอดชีวิต
อืม
<laughs> ช่อง G Hero Channel นะอย่าลืมไปดูนะอัปเดตของจีโน่นะ
ใช่ 400,000 sub นะคะ
ของช่องพี่ท็อปนี่คือจะทำจะถ่ายทีคือตอนนมเสร็จแล้ว
จะล้านแล้ว
ไม่นี่พี่วางแผนไว้ว่าเดี๋ยวทำนมเสร็จอะไรเสร็จแล้วใส่บิกินี่ไปทะเล
โอเค
ต้องแต่อันนี้ตัดยังอันนี้ยังไม่ตัดเนาะ
ได้มีตั้งแต่เกิด
ไม่จะตัดไหม
ตัดสิ
ตัด
มีแผนอยู่
ที่นี่มีตัดด้วยนะรู้ยัง
อายุ 20ไม่มี
<laughs> ต้องให้พี่หาสปอนเซอร์ให้ใช่ไหม
ใช่
ตัดแล้วขอเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกด้วย <laughs> เราเจ็บแผลอยู่เราเจ็บแผลอยู่หัวเราะเยอะไม่ได้
ระบมจริงแต่แผลเขาไม่เจ็บนะเขาทำแผลไม่เจ็บเลย
โอเค
แต่ว่าระบบจริงๆระบบ อยากให้หายแล้วอะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
เจ็บ
อยากรู้ว่าตอนที่มันโดนหัวนมมันจะฟินหรือเปล่า
เออแต่จริงๆเขาบอกว่าบางเคสอะคือหัวนมชา
หัวนมจะชาใช่ไหม
แต่อันนี้ตอน
อันนี้คือเราอยู่กับแม่นะตอนนี้ <laughs> เราถามกันลงลึกว่า
ไม่แต่อันนี้ตอนออกมาก็คือลองเคี่ยวหัวนมแล้ว
<laughs> น้องแอบเกี่ยวหัวนมแม่
จับด้วย
เร็วนะ
จับแล้วก็เคี่ยวหัวนมด้วยเพราะบางทีเขาไปตัดเส้นประสาทไงแต่ที่นี่ไม่
ดีมากเลยชอบไปจีโน่ฟินเวอร์
ใช่
ไม่นี่พนักงานดูแลดีด้วยนะอธิบายรู้เรื่อง
จริง
น่ารัก
พนักงานน่ารัก
น่ารักน่ารักมาก จีโน่ทำนมแล้วดีใจไหม
ก็โอเคอยู่
ชอบแบบมีนมหรือไม่มีนม
ไม่มี ไม่มีดีกว่า
เอ้ยชอบเป็นชอบ
นางพอใจในสิ่งที่มี
หาให้พี่สักคนในแบบเนี้ย
อืม
<laughs> วินมีเพื่อนปะ
มีเยอะอยู่
โอเคพี่ว่างนะ มินมีอะไรจะบอกจีโน่ไหมจีโน่ทำนม
สู้ๆครับ
รักเขาเปล่า
รักดิ
หามันนอกใจมึงแล้วมันบอกว่ารักกู
<laughs> พรุ่งนี้วินมานอนด้วย
พรุ่งนี้วินมานอนด้วย
เมื่อกี้หมอบอกว่าอะไรรู้ปะ
ว่า
งดมีเพศสัมพันธ์1 อาทิตย์
วินทนได้ใช่ไหม
ได้ไปแล้ว
เดี๋ยว อันนี้คือถ่ายเราติด YouTube เนาะถูพูดเรื่องอะไรกันงงมาก
โอเค
ฟันน้ำนมหมดยังอะน้องอะ
หมดแล้ว
โตแล้ว
โตแล้ว
ดูจูหน่อย
เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้จีโน่กับพี่เราเร็ว
เร็วดูจูหน่อย
ไม่ได้
นั่งกล้องดีๆมองไม่เห็นหน้า
ขอเห็นหน้าเต็มๆ เดี๋ยวชอบหลบทำไม
ทำไมหน้าน้องใส่ขึ้นยังทำหน้าไป
ใส่แล้วทำที่นัชยาคลินิกนะคะ
อะไร
เขินแล้วแหละพอเหอะ
โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะให้จีโน่พักผ่อนนะครับนั่งเฝ้าน้องสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะกลับแล้วเดี๋ยว พอทำอะไรพวกนี้เขาสามารถกินอะไรได้ไหมของแสลง
ของหมักดองไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ปลาร้าไม่ได้
ปลาร้าไม่ได้แต่พี่จะสั่งส้มตำถาดใหญ่มานั่งกินตรงนี้นะครับ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์ Subscribe กดแชร์
กดแชร์กดแชร์กันลูกกดแชร์นะครับก็อย่าลืมกด
ไลค์
ติดตามมึงไลค์ไปแล้วว่าอยากยังเมายาสลบอยู่นะครับพี่ถามหน่อยว่าเราอะดมยาสลบไปใช่ป่ะเรารู้สึกอะไรป่ะ
รอติดตาม ไม่รู้สึกเหมือนหลับไป1 วิแล้วก็ตื่นเลย
เราก็ตื่นมาก็รู้สึกตึงๆหน้าอกใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ
แต่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยยังไงก็ฝากคลิปนี้แล้วก็ให้กำลังใจฮีโน่ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปดูช่อง G Hero Channel ด้วยนะครับจะอัปเดตนมสวยๆกันค่ะ
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นอนละนอนคือนอนเฝ้านะไม่แบบว่า นะอย่าไปไหนพี่จะนอนด้วย
เจ็บไม่ไหน
ก็ <laughs> คือนอนท่านี้
ไม่เจ็บ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ทักมาในเฟซแล้วก็อินสตาแกรมนะคะ ไล่อ่านหมดเลย